เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ในช่วงของรอบเมืองไทยเลยครับ
นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวในโอกาสมาร่วมพิธีเปิดหอกษัตริย์เกษตรในงานวันเกษตรแห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ถึงปัญหาสินค้าราคาแพงโดยเฉพาะคำกล่าวที่ว่าแพงทั้งแผ่นดินว่าเป็นการสร้างวาทกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นเพราะที่จริงไม่ได้เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงอย่างที่กล่าวอ้างอย่างไรก็ตามเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่จะสร้างความพึงพอใจแก่ประชาชนมากที่สุดโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ประสานไปยังสหกรณ์ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคนำสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพมาจัดจำหน่ายในราคาถูกแก่ประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศในโครงการถูกทั้งแผ่นดินเริ่มสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปทั้งนี้จะมีการกระจายสินค้าเด่นๆของแต่ละภูมิภาคไปให้ทั่วประเทศ ที่วัดพีรภูมารามตำบลโคกตูมอำเภอเมืองที่มีต้นเงินคงเป็นหนี้ไม่เกิน 500,000 บาทก่อนวันที่ 24 เมษายน 2555 ตามนโยบายรัฐบาลโดยให้พนักงานธกส.ทั่วประเทศทำการนัดหมายและออกพบปะลูกค้าในพื้นที่เพื่อชี้แจงเงื่อนไขพร้อมรับขึ้นทะเบียนเข้าร่วมโครงการซึ่งนอกจากจะช่วยลดปัญหาความคับคั่งที่สาขาแล้วยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของลูกค้าเกษตรกรโครงการพักชำระหนี้ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างขวัญกำลังใจกับลูกหนี้ชั้นดีรวมทั้งเป็นการลดภาระต้นทุนเศรษฐกิจโดยรวม ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลเอกปราโมทพรหมอินทร์รองโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเปิดเผยถึงมาตรการการรักษาความปลอดภัยครูและบุคลากรทางการศึกษาในช่วงเปิดเทอมที่จะถึงนี้ว่าเป็นคำสั่งของพณท่านนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2555 ที่ผ่านมาท่านได้มอบนโยบายในการทำงานที่สำคัญประการหนึ่งคือได้เน้นย้ำการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งที่ผ่านมาทางกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้ดำเนินการมาโดยตลอดรวมทั้งการจัดรปภ.ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจะเห็นได้ว่าหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้มีการประสานการปฏิบัติกับโรงเรียนต่างๆอย่างใกล้ชิดและมีการปรับแผนการรับรปภ.ครูร่วมกันมาโดยตลอด นายขจรศักดิ์สิงโตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการประชุมเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคที่ 1 ครั้งที่ 2 2555 เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคประชาชน ในพื้นที่ 9 จังหวัด ภาคกลางประกอบด้วย ตัวแทนจากจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานี ซึ่งการประชุมครั้งนี้มีวาระทั้งหมด 6 วาระ โดยมีวาระที่น่าสนใจคือวาระที่ 4 เป็นความสำคัญของการจัดแผนการสร้างพลังสังคม และพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคที่ 1 จะแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมกับปัญหาพื้นฐานต่างๆของชุมชนควบคู่กันไป
เอาละครับ 4:15 นะครับ ก็ต้องบอกว่าจบแล้วนะครับ วันนี้ขออภัยนะครับที่พูดเร็วไปหน่อย เพราะว่าเวลานั้นค่อนข้างจำกัดนะครับ วันนี้ผมและคุณเปรมิกาต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ